เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในป่าเห็ดแล้วนะ นี่นี่ป่าเห็ด อยู่ข้างใน แม่เข้าไปแล้ว นี่แม่อยู่ข้างใน มาดูกันวันนี้เราจะได้ สักเท่าไหร่ วันนี้เราจะหาไป เราไม่ไม่กินนะวันนี้เราต้องการเงิน <laughs> ไปทุกคน เราไปดูกัน วันนี้เราจะได้ เยอะเหมือนเมื่อวานไหม ลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝนตก ตอนนี้มาตีห้ากว่านะทุกคน มา เข้ามา ตามเข้ามาทุกคนมา ไป หาเห็ดกัน อ่าทุกคนนี่แม่ได้แล้วทุกคนนี่ ได้สามดอกละ เออ วันนี้แม่ หมาอีกแล้วทุกคน วันนี้ถ้าแม่หมานี่คือหมาทั้งวันแน่ สามดอก เดินนำหน้าไปนู่นแล้วนู่น ไป แล้วก็ตามแม่ไป ป่าฝนมันตกทุกคนชื้นนี่ต้องใส่รองเท้า ใส่กางเกงขายาวนะ ถ้างั้นขาลายหมดแหละ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน เจอแล้วทุกคนเราเจอแล้ว นี่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ทุกคนเห็ดผึ้ง ดอกใหญ่ แก่แล้วยัง โอ้ยังยังยังไม่แก่ทุกคน นี่ ดอกเริ่มเลยทุกคน เดี๋ยวหาอีกหาอีก มันต้องมีอีกนะเนี่ย อันนี้เห็ดไข่ทุกคนกำลังงอกเลย นี่คือเห็ดไข่ เห็ดไข่ อันนี้กินอร่อย
เออค่อยมาเอาเนี่ยเออเนาะ เออเอาลูกของไปใส่ ของเพื่อก็เอาอะไรเขาบัวเอาแล้ว
ปั่นตลาดนัดเนาะ <laughs> วันนี้ได้แค่นี้แหละ ได้พอได้แกง ป่านี้พอได้แกงทุกคน โอเค คลิปสุดท้ายละ หาเห็ด เอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน เราจะไปทำอะไรต่อ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตาม teeeasytv ครับผม